หน่อย
เออใช่เหรอ สงสัยหูฉันไม่ดี
เออผมก็ไม่ได้ยินเพลง
ไก่จ๋า เอายังเหรอ เว้ยเลยมันสะดุดอ่ะ
ไก่จ๋า
ถึงไหนแล้วน่ะ
เสียงใคร
โซ
มันเสียง
ใส่หูฟัง
ร้องไห้
เร็ว
ทำไมอะ
ใส่หูฟังเร็วเร็วเร็ว
หายหายอ่ะสงสัยต้องทุบทิ้งแล้วมั้งเนี่ย
เสียง
เปิดหูฟังนายอ่ะ
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า เออถึงยังอ่ะ
มึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า ไอ้เท่งเป็นไงมึงเอามา เพราะปู่ในของมึงอะ หาคืนคืนคืน มึงดูกูดิไอ้เหี้ยโผล่จากน้ำสามนัดกริบ หาไหมเนี่ยคนในโรงหากูไหมเขารอให้กูฉายแสง รอให้กูโชว์รอให้กูหา มึงเรียกเจ้าของหนังมึงมาคุยกับกูสมศักดิ์อะเจียงอะเรียกมาคุยกับกูฮะ ขึ้นรถเลยไป แล้วไม่ต้องโทรไปตามกูอีกนะ กูไม่เล่นแล้วหนังมึง กูมีค่ายกูอยู่วักพ้อยปัญญานิรันดร์กุลเว้ยลูกพี่กูโอ้ไอ้หนอนทรายไอ้กระเพาะแพะไอ้หน้าเหลี่ยม ทุยทุย
ปัญหาของคนไม่ได้ยินก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอาเนี่ยแหละเอาไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวฉันปิดเลย ปิดเลย
ยังได้อยู่ครับ
อะไร เดี๋ยวฉันลองสดเลยแล้วกันล่ะ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เหมือนเสียงของคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง
ไม่ใช่ของจริงของจริงต้องดึง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร
อยากฟังหมากัดเลย
ฉะไหนถึงผิดวาจา
เอ้ยต้องดีนะ
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา
โอ้โห
แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มออกมา หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นั้น ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชกบนกระดาน โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า
โอ้
แล้วเขาก็ร้องได้จนจบด้วยนะโคตรสามารถอ่ะ
<coughs> นิดหน่อยอ่ะฉันไปฟังมาเยอะไปหน่อยอ่ะนะ
พี่เป้าครับ
สุดยอด
กระเป๋าอะไรครับ
เออ178น่ะ
โอ้ยสุดเลยครับ
ขอบคุณสำหรับทิป ให้กับนักร้องด้วยนะครับแหม ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะ แหม เขินๆอายๆนิดหน่อยนะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ดนตรีมัน
ตื่นหรือยังอันนี้
แย่นิดนึงน่ะ
หลับไปกับไก่แล้ว
แค่ได้ฟังร้องก็มีบุญแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะร้องเพราะมากเลย
ยอดเลยครับ
ผมว่าติดตาตรึงเลยนะคะ
ตาตึงเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแบบตาตรึงสุด
โยนไม่ทิ้งเลย
โอเค ฉันร้องเพลงเสร็จแล้วอะ
เลย
คุณทากาตะ